ขนมไอศกรีมไต้หวันครับ ก็คือว่าดูในเน็ตนะครับ แล้วก็อยากกินมากเลยครับ ผมเห็นแล้วคิดว่าน่าจะทำเลียนแบบได้ครับ ก็ไปซื้อสายไหมมาชุดหนึ่งครับ มีโรตีกับสายไหมนะครับ แต่เราจะไม่ใช้โรตี เราจะเพาะใช้เพราะเฉพาะสายไหมนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เราจะไม่ใช้สายไหม <laughs> เฉพาะโรตีครับ อ่ะพูดสลับกัน อ่ะอย่างนี้ครับ นี่คือโรตีนะครับ อ่ะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับปุ๊บ แล้วก็เห็นเขาทำกันใช่ไหมครับ ต้องมีไอศครีมสองลูกครับ เราไม่มีครับ เราก็ใช้ช้อนธรรมดานะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้ฮะ ไอศครีมนี่คือไอศครีมวานิลานะครับ ที่ซื้อมาจากแม็กแวลูนะครับ เนี่ยเนสเล่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ และสิ่งที่สำคัญครับ เราต้องมีถั่วตัด แต่เราก็ไม่มีครับ ผมเลยซื้อตุ๊บตับมาครับ รู้สึกจะยี่สิบกว่าบาทนะครับ เราจะทำไงต่อครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็บี้ครับ บี้เข้าไปอย่างนี้ เพราะมันต้องเป็นผงไงครับ คือตุ๊บตับอย่างเงี้ยมันจะเป็นก้อนใช่ไหมครับ เราก็ใช้มือบี้ๆหน่อย นี่อย่างนี้ครับ ผมว่าเราจะได้ไอศครีมแบบไต้หวันที่กินในเมืองไทยเนี่ยครับ ที่ผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองครับ นี่จินตนาการเหนือกว่าความรู้ครับ ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันครับ อ่ะ อันเดียวไม่พอนะครับ สองอันครับ อ่ะบี้ไป ถ้าไม่บี้นี่ข้างในมันจะเป็นก้อนๆนะครับ ถ้าเกิดใครเคยซื้อตุ๊บตับตามังกรนี่มาทานนะครับ ก็จะรู้ว่า เนี่ยเป็นก้อนนะครับโอ้ยอันนี้ก้อนแข็งมากเลย อ่ะเราบี้ไปนะครับ บี้ให้มันชิ้นเล็กหน่อย อ่าอย่างนี้นะครับ อ่ะรู้สึกไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่แต่ช่างมันนะครับ นี่คือ อ่า เห็นไหมครับ นี่ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปนะครับ เราก็ต้องพับครับ ซึ่งผมไม่รู้หรอกเขาพับยังไงครับ อย่างนี้เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับปึ๊บนี่แหละครับ ได้แล้วครับ ไอศกรีมไต้หวันครับ ลองชิมกันดูครับเป็นยังไงนะครับ นี่อืมอืมอร่อยครับ อืม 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 คือมันได้ความมันของตุ๊บตับแล้วก็ความหอมหวานของไอศครีมนะครับ แล้วก็แป้ง เนี่ย แป้งโรตีหอมครับ อืม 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 อืมอร่อย ทีนี้ผม ผมจดลิขสิทธิ์เป็นของผมได้ไหมครับเนี่ย ใครพอทราบบ้างครับ คือเป็นไอเดียผมที่คิดขึ้นมา อาจจะเป็นคนแรกก็ได้นะครับ คือใช้ ตุ๊บตับ แล้วก็แป้งโรตี สายไหม แล้วก็ไอศกรีม อร่อย อืม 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 เยี่ยมมากครับ ขออภัยที่แบบว่าดูมุมมามไปหน่อยนะครับ แต่มันก็อร่อยจริงๆนะท่านผู้ชม ลองทำทานกันดูนะครับ